สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็เพื่อนๆชาวหนังกลางแปลงทุกท่านนะคะ วันนี้แม่พึ่งพาเพื่อนๆมาที่นี่อีกแล้วนะคะวัดสนวนในตำบลสนวนอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะมีหน่วยหนังมาลงจอฉายในงานแก้บนอีกแล้วแต่วันนี้พิเศษนะคะวันนี้เป็นหน่วยของนันทวันภาพยนตร์ค่ะ หน่วยสิบล้อดีห้าห้าเก้าสุรินทร์นะคะนั่น รถสีขาวกำลังลงอุปกรณ์นะคะแต่วันนี้พิเศษยิ่งกว่าคือว่า มีสองจอค่ะนั่น ขวามือนี้ ได้ข่าวว่าเป็นรถของหน่วยอังเปาหมูวีนะคะแต่ไม่รู้ว่าใช่ไหมไม่เพิ่งได้ยินมาแบบนั้นเนาะ เดี๋ยว แม่พึ่งจะพาเพื่อนๆไปชมพี่พี่ทีมงานของอานันทวันภาพยนตร์ ทำการตั้งโครงจอเนาะตั้งอุปกรณ์นะคะ ก็ เหมือนเดิมค่ะ วัดสนวนในก็จะมีหนังกลางแปลงมาลงจอใช้ เยอะนะคะ คิดว่าเยอะที่สุดในประเทศไทย นะคะตามที่รู้มานะคะ เพราะว่าทางนั้นก็เป็นวิหารของหลวงปู่พรหมนะคะที่จะมี พ่อแม่พี่น้องมาขอพรนะคะถ้าสำเร็จแล้วก็ จะแก้บนด้วยหนังกลางแปลงนะคะนี่ หนังกลางแปลง หน่วยนันทวันภาพยนตร์นะคะ ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้เป็นหน่วยสิบล้อนะคะ อ่าก็กำลัง ลงอุปกรณ์นะคะเพิ่งจะเริ่มต้นเนาะเพิ่ง เดี๋ยวแม่พึ่งพาเพื่อนๆไปชมกัน นะ <laughs> หน่วยสิบล้อรถสีขาวจอเท่าไรเมตร เดี๋ยว แม่พึ่งจะไปทักทายผู้จัดการก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้จอกี่เมตร เหมือนเดิม ยี่สิบสี่เมตร วันนี้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีครับพี่สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ กำลังลงอุปกรณ์นะคะโอ้ <laughs> ระวุ่นระเวียกเลยอย่าพึ่ง <laughs> วันนี้ที่นี่วัดสนวนใน ก็ กำลังลงอุปกรณ์นะคะกำลังลงอ่า ตั้งโครงจอจอยี่สิบสี่เมตรนะคะ รถหน่วยสีขาว ทีมงานมาถึงตั้งแต่ก่อนเที่ยงนะคะก็ตอนนี้เวลาเที่ยง บ่ายโมงก็เริ่มทำงานเนาะ พักผ่อนเสร็จแล้วก็เริ่มทำงานกันได้เลย นันทวันภาพยนตร์สุรินทร์นะคะหน่วยหนังกลางแปลงของ อ่าอีสานใต้เนาะ คนนี้ก็ผู้จัดการนุนะคะโอ้จอคว่ำ <laughs> จอคว่ำ <laughs> มันแน่สนุกแน่นะสำหรับนันทวันไม่มีผิดหวังนะคะแต่ แต่ว่าอ่าที่ ที่นี่นะคะที่สนวนไหนที่บ้านแม่ผึ้งเนี่ย ส่วนมาก จะไม่ค่อยมีแบบ เอฟ ซี เต้นหน้าจอเหมือนที่แถวสุรินทร์เนาะอย่างวันนั้นที่ เอ้า สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะเจอกันอีกแล้ว
เราพบกันอีกแล้วกับหนังกลางแปลงอีสานใต้นะครับ
ใช่ค่ะอืม
แม่พึ่งก็สวย
ค่ะเชิญค่ะแม่ผึ้งเสร็จแล้ว <laughs> โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ผึ้ง ก็ ทางนู้นก็จะเป็นพี่ๆทีมงานเนาะพักผ่อนนะคะ
นั่งถ่ายทำไมอ่ะถ่ายทำอะไรคะ
คะ
ถ่ายทำอะไรคะ
ถ่ายถ่ายคลิปหนังกลางแปลงถ่ายคลิป YouTube
อ๋อ บอกว่าหนังแก้บน
อ๋อ จ้ะหนังเกียร์บน
คลังมาก
จ้ะ
มีทุกเสาร์อาทิตย์
ใช่ <laughs> ก็โอ้มีน้ำมะพร้าวปั่นขาย หิวน้ำพอดีเลย แต่ขอซื้อซื้อน้ำกินก่อนก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามา จับจองนะคะ ที่น้ำมะพร้าว บันแก้วหนึ่งจ้ะ วันนั้นพี่ได้ไปที่นู่นไหม
ไปครับ
อ๋อได้ได้ซื้ออยู่ซื้อน้ำอยู่
เมื่อกี้ผมแวะไปนั่นมาแล้วอู้มันแออัดมาก
ที่ไหนคะ
ไอ้บ้านใหม่เนี่ยเมื่อกี้
วันไม่ซ้ำแวงนั่นนะพรุ่งนี้นะ
วันนี้แหละ
โอ้วันนี้ก็มีแต่พรุ่งนี้ก็นันทวันที่นั่น
วันนี้ใช่ครับวันนี้มันไอเอส
จากวันนี้ไอเอส
โอ้ไม่ไหวมันเบียดกันมากคนมันแน่นจัดพี่
อืม ที่นี่แหละกว้างดี
สไลเดอร์เป็นสิบตัว
นี่นะคะวิหารของหลวงปู่พรหมที่ อ่าพ่อแม่พี่น้องมาบนนะคะมาขอพรมาบนบานศาลกล่าวแล้วก็ ประสบความสำเร็จกันไปหลายเจ้าหลายรายต่อหลายรายแล้วก็จะมีเจ้าภาพที่แก้บนด้วยหนังกลางแปลงเยอะมากนะคะแต่ละปีนะคะก็สังเกตได้จาก หนังที่มาฉายเนาะ ก็วันนี้ก็เช่นกันนะคะ วันนี้ก็หน่วยนันทวันภาพยนตร์นะคะก็แล้วแต่เจ้าภาพจะเลือก หาว่าจะจ้างหนังหน่วยไหนมาแก้บนนะคะตามใจเจ้าภาพเลยค่ะก็ คลิปนี้แม่ผึ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวแม่ผึ้งก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในช่วงต่อๆไปเนาะช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็สวัสดีค่ะ